ส้มตำกุ้งสดเด้อค่ะพี่น้องแซ่บนัวปลาแดกค่ะนะคะตำเองแซ่บเองนี่แหละจ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในตั้งได้เช่นเคยค่ะนี่นะคะ มาค่ะมาเก็บข้าวโพดนำกันค่ะนี่ซูมเบิ่งใกล้ๆมีลูกค้าออเดอร์เข้ามานะคะ ปุ๋ยก็ไม่รู้หรอกนะคะว่า <laughs> มันแก่ไปแล้วยังนะคะ เพราะว่าอันข้าจะไปสังสรรค์ค่ะพี่น้อง จริงๆแล้วต้องเก็บนะคะ ส่งตั้งแต่วันจันทร์นั่นแหละนะคะ มีค้างส่งหลายกล่องอยู่นะคะ ก็เลยวันนี้ก็สิฟ้าวนะคะ ส่งให้แล้วๆค่ะนะคะ ค่อยไปคัดเลือกดูอีกทีหนึ่งนะคะ เอ้ยหักเลย มาเด้อพี่น้อง มาหักข้าวโพดนำกัน เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ มันก็มีเล็กมีใหญ่ไปตามประสานั่นแหละนะคะพี่น้อง ต้นหนึ่งนะคะ มีอยู่สองฝัก มันเก็บได้แค่ ฝักเริ่มต้นแค่นั้นแหละ บ่ค่อยอยากขายปานใดดอกข้าวโพด ปลูกตั้งใจไว้กินเองแหละ แต่ว่ามีแต่ผู้มาขอซื้อนะคะ แต่แบ่งหมู่กินยังบ่ทันได้แบ่งอยู่นะคะ ไว้รอลุ้นก๊อกสองดีกว่านะคะ <laughs> อันนี้ก๊อกแรก โอเคหลังจากที่ปุ๋ย ย่างหักข้าวโพดนะคะก็ได้แค่นี้นะคะ ก็มีเหลือติดต้นไว้บ้างนะคะ ก็เดี๋ยว ไปเก็บผักอย่างอื่นกันค่ะ หลังจากนะคะที่ปุ๋ยนะคะ ไปแพ็คของส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตกเย็นนะคะ ปุ๋ยก็เข้าสวนอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็ จะมานะคะ ปลูกผัก <laughs> ปลูกผักเก็บเมล็ดพันธุ์ดูนะคะ แสงด้านหลัง ตะวันมันตกดินแล้วค่ะพี่น้อง แสงกำลังงามนะคะ เดี๋ยว เราก็ เข้าสวนนะคะ ตอนเย็นๆมาก็จะมาเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ผักชีนะคะ ปุ๋ยนะคะ เอาเก็บใส่กระบะไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะคะ อันนี้ปุ๋ยจะเอาวางไว้สำหรับปลูกนะคะ เมล็ด ก็จะมาเริ่มปลูกตอนนี้แหละ นี่ก็ไว้เมล็ดพันธุ์นะคะ <laughs> นี่ปุ๋ยหักมาไว้เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดร่องไว้พร้อมนะคะ ก็เราจะหว่านให้มันขึ้นนั่นแหละนะคะ แล้วก็ถ้าขยันก็แยกปลูกนะคะ มันก็จะได้เป็นลำต้นงามๆ ต้นอวบๆ ใช้ชีวิตแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ปลูกกินนะคะ เหลือก็สามารถแบ่งขายได้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็น FC นะคะ เพื่อนฝูงนั่นแหละนะคะ ที่รู้จักกันนะคะใน Facebook นะคะ เห็นเราโพสต์นะคะ ก็ ขอซื้อนะคะ ช่วงนี้แหละนะคะ ก็พอปลูกได้อยู่ค่ะ ผักคะน้าคะน้ามันจะทนความหนาว เพราะปีที่แล้วปุ๋ยก็ลองปลูก <laughs> ปุ๋ยก็เลยเลือกที่จะปลูกช่วงนี้นะคะ ขอตัวนะคะ ปลูกผักก่อน ได้เวลาแซ่บนัวแล้วนะคะพี่น้องคะนะคะ มา ล้างมือก่อนนะคะ น้ำลายไหลเลยติเนอร์นะคะ มากินตำบักหุ่งนำกันค่ะนี่นะคะ ตำบักหุ่ง กับปลาแซลมอนนะคะ กินสดกับเขาไม่ค่อยได้นะคะ <laughs> แต่ว่ากินเป็นปลาส้มได้ค่ะนะคะวันนี้ปิ๊ดนะคะเฮ็ดเป็นปลาส้มนะคะปลาส้มแซลมอนเห็นไหมคะท่านผู้ชมซูมซูมชัดๆด้วยค่ะเว้ยหยวกว่าค่ะพี่น้องมา กินนำกัน ตำบักหุ่งกุ้งสด นี่แหละค่ะนะคะ ติดตามชีวิต Saosurin <laughs> กระหม่อมแขมร เว้าทั้งไทยอีสาน เขมร ใส่บักเขือ ตำใส่อีตู หอมอีตูค่ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะนะคะตั้งแต่เช้า ยามเย็นยามค่ำ <laughs> แบบกวางตุ้งนะคะ เก็บไว้นะคะใส่ส่งบ่หมดนะคะเหลือต่างหาก <laughs> หากก่อเลยต้องเอามากินเองนะคะ ปลาส้มแซลมอนทำเอง อยู่สเปนนะคะได้กินแบบนี้คือแบบว่ามันรัดมากนะคะ แซ่บสันแล้ว <laughs> ช่วงนี้อากาศเริ่มจะเย็นแล้วค่ะ มา ข้าวโพดข้าวเหนียวมีสีขาว สีทับทิม แห่งกระโพดอ่างท่านผู้ชม <laughs> ข้าวโพดคลอแคลนะคะหวานแซ่บ <laughs> แต่อันงามๆนะคะ ที่เราคัดเลือกให้ลูกค้านะคะจะโดนฟันหลอหรือเปล่า <laughs> จะแก่หรือจะอ่อนไปนะคะต้องรอลุ้นนะคะ วันนี้นะคะเก็บข้าวโพดไว้ต้มกินนะ ไปแบบ10 ฝัก ต้มแบบนี้แหละนะคะคลอแคลอย่างนี้แหละ <laughs> แซ่บคักขนาด มาเด้อสีบัวทองนะคะ <laughs> กินตำบักหุ่ง ปลาส้มกินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อย ว้า อะไร เบียร์รสบักนาวมัน บ่ขมคือเบียร์บ้านเฮาดอกค่ะนะคะ อันนี้กินง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ เวลาไปกินของทะเลหรือว่ากินของดิบนะ ชอบ มา เม็ดกระถิน ใบกวางตุ้งฮ่องเต้นี่ก็กินกับส้มตำเข้ากันดีนะคะ